พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับจะมาแชร์นะครับเกี่ยวกับหัวข้อกฎหมายหัวข้อเรื่องนะครับ เจ้าหนี้มีสิทธิ์หักหนี้ของลูกหนี้นะครับ โดยไม่ต้องรับความยินยอมจากลูกหนี้ก่อนได้นะครับ ในบางครั้งนะฮะเจ้าหนี้ต้องการหักหนี้ของตนนะครับ กับหนี้นะครับ ตามที่มีต่อลูกหนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะฮะซึ่งในประเด็นนี้นะครับ กฎหมายได้กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 341 ข้อความว่า ถ้าบุคคลสองคนต่างมีความผูกพันซึ่งกันและกัน โดยมูลหนี้อันมีวัตถุเป็นอย่างเดียวกัน และหนี้ทั้งสองรายนั้นถึงกำหนดชำระไซ ท่านว่า ลูกหนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย่อมจะหลุดพ้นจากหนี้ของตน ด้วยการหักกบลบกันได้ เพียงเท่าจำนวนที่ตรงกันในมูลหนี้ทั้งสองฝ่ายนั้น เว้นแต่สภาพแห่งหนี้ฝ่ายหนึ่งจะไม่เปิดช่องให้หักกบลบกันได้นะครับ ซึ่งนะครับหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 341 ได้กำหนดว่านะครับ 1 นะครับ บุคคลสองคนต่างมีหนี้ต่อกัน 2 หนี้เป็นวัตถุเดียวกัน 3 และหนี้ทั้งสองต้องถึงกำหนดชำระแล้วนะครับ ข้อสังเกตนะครับ กฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่านะครับหนี้ที่จะต้องได้รับนะฮะ หนี้ดังกล่าวเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมจากลูกหนี้นะครับ แต่หลักเกณฑ์ตามกฎหมายดังกล่าวนั้นนะฮะจะต้องเป็นหนี้ที่ไม่มีข้อโต้แย้งนะครับ ครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ